เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณห้องพิธีชั้นสิบ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณโดยเสด็จด้วย ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์สิบรูปจากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร และวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานเมื่อพระสงฆ์กล่าวสาธุ ทรงประเคนเครื่องสังฆทานถวายแด่ประธานสงฆ์และพระสงฆ์ แล้วทรงทอดผ้าไตรสิบไตร ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ทรงกราบที่หน้าพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงให้ความสำคัญด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่เยาวชน ให้ได้รับการศึกษา และให้ชุมชนในพื้นที่ห่างไกล ได้มีบริการด้านสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งมั่นสานต่อพระราชปณิธาน เพื่อประโยชน์สุขของราษฎร